โอ้เดี๋ยวนี้เราใส่อยู่ได้ เห็นเราใส่ฮีเตอร์อยู่
โอ้โอ้ โอ้โอ้มาใช้นี่ โอ้ยเนาะ
มาไหนกันเลยกันเลย
มาได้กันเลยกันเลย
โอ้ผ่านเห็นไปช้างผู้ โอ้สร้างคือว่าหยุดหยุดคือมาอีกนอกบ้านนี่ เออ อืม เทพ หลังคงหลังคาได้เนาะ เอาไว้ โอ้ มาตบทวนหลังคาว่าสร้าง อืม ขึ้นสองคน โอ้พอดี ทางนั่นพี่น้องเนาะ มาทางมันมาแทกหลังคา ว่าลุงเพิ่มเพิ่นมาแจ้งงบ มาแจ้งข่าวดีเรื่องหลังคาเป็นหน้าที่เรียบร้อยเด้อพ่อพี่น้องเนาะยินดีกับทางน้องพรเพิ่นพี่น้องเว้ย เนาะเอา ได้แล้ว ช่างมันก็มาแทกว่า จะจัดอันยาวสำใดเนาะว่าสิตัดสำใดพี่น้องเว้ยเนาะ อืม อ่ะดีใจดีใจพี่น้องเพิ่นพี่น้องเว้ย โมทนาบุญน้ำพ่อใหญ่ ใจดีเพิ่นกูทุกคนเนาะที่ออกมา เฮ็ดให้นั่งน้องเฮือนซานทั้งอ่าน้องเพิ่นพี่น้องเว้ยเนาะ อ่ะเนาะครับ กราบทักทายสวัสดีและสบายดีเด้อแฟนพี่น้องซีเบิร์ดจุกูทุกคน เป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศทางนอกกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนวดพาเพลินคือเก่าพี่น้องเนาะ เข้ามามาพบกับลุงหนวด ช่วงค่ำพี่น้องเนาะ เอาไป หาเรื่องที่ว่า ทางทีมงานเนาะจะได้ขึ้นไปอันไชยบุรีพี่น้อง วันนี้มีการคาดเคลื่อนน้อยนึงเนาะบ่ได้ขึ้นพี่น้องเว้ยเนาะยังบ่ได้ขึ้นเพิ่นว่าทางเบาเตียงเพิ่นบ่สบาย เนาะไปหาหมอหาหมออยู่พี่น้องก็ได้เปลี่ยน อ่าเป็นมื้ออื่นว่าซั่นเนาะถ้าว่า ถ้าว่าบ่มีแนวการคาดเคลื่อนอีกว่าซั่นซะเป็นมื้ออื่นว่า มื้อนี้ก็เข้ามาทางทีมงานเข้ามากันหลายคนเลยพี่น้องมี บ่าวตูนบ่าวยาวพี่น้องเนาะ บ่าวบุญป่าบ่าวลีบ่าวลุงเฮิม ก็บ่าวลุงเฮิมก็ได้เข้ามาแจ้ง ข่าวดีพี่น้องเว้ย แจ้งข่าวดีเรื่อง อ่าหลังคงหลังคาเนาะเป็นอเมซิ่งพี่น้องไอ้ทั้งน้องพรเพิ่นเป็นอาทิเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะอ่ะก็ดีมกดีใจน้ำน้องเพิ่นพี่น้องเนาะ ที่ว่าหลังคงหลังคาก็ถือว่า มีงบประมาณเข้ามาเป็นอาทิเรียบร้อย ก็ยังขาดเรือเรื่อง งบตัวที่ว่าแผ่น ไม้โซล่าเนาะพี่น้อง ก็ ยังมีงบสมทบอยู่สามล้านคือเก่าเนาะพี่น้องก็ยังบ่ได้ อ่า ทัน มาครบพี่น้องเนาะ ไม้โซล่าแล้วก็ ทุกสิ่ง อันห้าวประตูห้าวนะอันห้าวอันนะพี่น้อง ห้าวไม้พนักเนาะยังบ่ทันมี แต่ว่ากับผู้ว่าที่มีได้จังมัดเนาะทุกสิ่งพี่น้อง ก็คือสิ สองสามมัดสี่มัดไปจังแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ทั้งหัวกระไดทั้งอย่างนี้พี่น้องเว้ย อ้าเนาะ สะพอนเพิ่นเห็นบ่าวตูนกับบ่าวย่านี่ เพิ่นก็สิดีใจใหญ่เลยพี่น้องเว้ยเพราะว่า อ่า เมื่อวานนี่บอกว่าบ่ได้มาเนาะพี่น้องเนาะบอกว่าจะขึ้นเนาะพี่น้องแต่ที่นี่มาเห็นแบบจู่โจมมันก็ดีใจใหญ่เลยแหละ เพราะว่า คิดว่าที่อีกประมาณทิศสองทิศพุทธศีลเพิ่นเนาะประมาณนั้น ฮะเนาะเนี่ยก็เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมกันแล้วพี่น้องเนาะว่า เพราะว่าลุงหนวดก็เห็น ทางสร้างเพิ่นก็มาแทก ความสั้นความยาวของอันสังสีอยู่พี่น้องเนาะว่าเอาสั้นจักเม็ดยาวจักเม็ดพี่น้องเนาะพอมัน เห็นเพิ่นมาแทกเป็นจดแต้มเป็นหน้าที่เรียบร้อยพี่น้องเนาะ ฮะเดี๋ยวก็ติดตามชมเบิ่งอีกเทื่อเนาะพี่น้อง เรื่อง แพทย์แม่สลงสลาแหละพี่น้องเลย เนาะว่าสิได้มางบมาทางใดเนาะ มาทางใดก็ ขอโมทนานำน้องเพิ่นเบิด อ่าทางครอบครัวเพิ่นเนาะพี่น้อง อ๋อตัว หมักมี่ หมักมี่มาจากบ้านเจ้าเอ้ยยังอันนี้
มานาย
มาใน
เลย
โอ้มาในพี่น้องหมักมี่เนาะ ครับมาอีกรอบ
เลยสบายดีเด้อ
โดยสบายดีเลยทั้งน้องเพิ่น ฮะ โอ้ เพลงไหนบัดนี้เห็นทางบ่าวยาวมาหา
ดีใจนะเนอะ
ฮะ
ดีใจ
ดีใจ
เลย
อืม เอออ่าสบายดีเด้อทั้งพ่อน้องพรเพิ่น โดยโดย
โอ้ย
บ่าว บ่าวยาวตัวแล้วเนาะ บ่บ่าวยาวกับบ่าวตูนตัวแล้วบ่
บ่ฮู้
ฮะ
บ่ฮู้ถามถามอายเพิ่นเถอะ
<laughs>
และยัง อืม
บอกบอกกันว่าสิไปอยู่ติวันนี้ยังเห็นนี่เก่าอีกบ่ อ่าเพิ่นมีการคาดเคลื่อนหน่อยนึง พอดีทาง บ่เตียงเพิ่นบ่สบาย
อ๋อ
เพิ่นก็เลยอ่า
ทาง
เปลี่ยน
ทางอ้ายเพิ่นเป็นอิหยัง
อ่าเพิ่นบ่สบายเป็นไข้เป็นหยังธรรมดาเนี่ยแต่ว่า
เออ ไข้แน่แล้วบ่
ฮะ
ไข้แน่แล้วบ่
โดยแค่นี้แล้ว
อ๋อ
ที่นี่เพิ่นก็เลยมีการเปลี่ยนแปลงอ่าการเดินทาง เปลี่ยนเป็นมื้ออื่น
มื้ออื่น
โดย <laughs> เปลี่ยนเป็นมื้ออื่นบัดมื้ออื่นได้ไปน่าที่จะไปแท้มื้ออื่นนี่ ว่ามื้อนี้ก็คือว่าเนาะเพิ่นก็ได้มีการคาดเคลื่อน แน่
ขนาดล่ะ
บักมี่ยังอันนี้
โมโห
มอยบักมี่อันบักมี่ไผ่บ่
มันมีเปื่อยติ
อันนี้อะไร
เลย
อืมมอยบักมี่แบบเป็นหนังแล้วเนาะ
เพราะว่า เลย
มีเปื่อยพี่น้องเลยไผเอามาให้นะ
ทางอ้ายเพิ่นชื่อ
ไผ
บ่ตูน
โอ้ประตูนชื่อมาได้นะ
มือถามนะว่าเห็นเจ้าขายอยู่ในบ้านเนี่ย
โอ
จะเป็นเอา
้
แล้วก็แล้วน้องก็ถามว่าอยากเด้
อืม ลองกินมั้งเลย
กันนะเธอหาแต่
ลองแล้วป่ะ
กินแล้ว
กินแล้วเป็นไงแซ่บป่ะ
เลย แซ่บ
อืมนี่พี่น้องเลย
ชิม
ไป ชิม ใช้กินไม่เจ้าก็ได้ โอ้มันเละแล้วดิ
อืมหาก็ชุบอยู่เลย
เนาะ
เลย
ว่ามันมันเป็นบางนี่อัน มวนบางนี่บางมี่อันนั่นนะพี่น้องเลย เป็นบางมี่
ช็อตอันนี้เหรอปอไอจ่าดอยตาเลือเลย กระเป๋ามานำ น่าเบียกันเลยเอาเลยนะ
มันเป็นบางนี่อันหนังบางมี่เนาะ มันเลยเละ หนวดซื้อขนมไม่ออกมาให้น้องเพิ่น คนละก้อน โดยให้ทางกันน้องเจ้านำเด้อก้อนหนึ่งเด้อผู้มาเลยพี่น้องเลย อ่าสร้างในอนาคต
จ้ะ
มัวสิ
และดอย
กินยังเนาะ
ดอย
บืนบืนไปเชียร์หยาคือเก่าติ
เลย
มาไว้ได้ เที่ยวเขามาจะเช่า
ประมาณ ประมาณสิบโมง
<laughs> ครั้งแน่
เลย
เออสิบโมงฮอดพี่ป่ะหรือว่าสิบโมงออกจากพุ่น
สิบโมงออกจากพุ่น
มาพี่สิบเอ็ดโมงเที่ยง
เลย
อืม
แล้วก็จะเก็บมะผักดอกอันนั้นผักผักเดือนจองหัน
โดยโดยขอบใจขอบใจ
เลย
ลืมผมนุ่งหนวดได้บอกก็เป็นไม่ได้พักอยากได้พักอันใบจะนั่งกันเลย
ใบยะนาง
โดย
ได้
อืม เพราะว่า ลุงหนวดบ่ค่อยมีเวลาเข้าไปทั้ง อยู่บ้านลุงหนวดก็มีอยู่แต่ว่ามันเข้าไปดงเด้ แต่ว่าลุงหนวดก็มีเวลาเข้าไปก็คือเห็นนี่แหละ เนาะ
ทางไหแม่มันจะเป็นภูมิบักไล่ๆนะมันจะเป็นน้ำเขียว
อืม
มันจะเขียวดีเด้
โดยโดย
แบบมันเป็นยานางไห้
โอ้มันมันเป็นร่างให้ที่ว่าเพิ่นจูดเนาะ
เลย
จูดอันอันนั้นพี่น้องจูดจูด จูด ไม้ที่ว่าเพิ่นเพิ่นบักเพิ่นห้าน่ะเนาะ มันดินมันสีดินไผใหม่มันสีงามเลย
เลย
เมื่อกี้นี่เห็นช่างเพิ่นมาเทกอ่านี่บ่ความยาวสังกะสีบ่
โดย
อืม เพิ่นว่าได้น่ะเพิ่นบ่ให้ฟังหน่อยกว่า
เพิ่นว่าจังได
เอาแล้วเรื่องสังกะสีนะ
ว่าทางลุงเฮิมเพิ่นมาแจ้งแล้ว
ทางเพิ่นมาแจ้งแล้ว
โดยทางอ้ายใจดีเพิ่นฝากให้แล้ว
เออ อ๋ออ๋ออ๋อ
เพิ่น ชดซอยแล้ว
อันเท่าไหร่น่ะ เพิ่นบอกย่อจำนวนเงิน
สิบสี่ล้าน
สิบสี่ล้าน
โดย
พอบ่
บ่ฮู้
โอ้โห
โดย
ดีใจว่าแบบนี้
ดีใจ
ดีใจแล้วเนาะ วันนี้ยังยังขาดยังไงเอ้าเจ้าพอหูอยู่บ่ ชูหูส่วนที่ขาดที่เหลือนะตอนนี้นะ
ถามตัวนี้
ขาดแป้นผา
โดย
อืมขาดแป้นผากับลูกติ่งตามที่ว่าลุงหนวดได้บอกให้เจ้าฟังก่อนนะเมื่อวานนี่แหละ เนาะเพราะว่ามีงบอยู่สามล้านที่ว่าทั้งบ่าวยาวแจ้งกับเจ้าก่อนหน้านั้นเนาะ
โดย
แล้วก็ยังไม่มีแผนมาแจ้งเพิ่มเติมเนาะ
โดย
มีแต่ทางลุงเฮิม มาแจ้งเรื่องงบ สังกะสีเนาะ
โดย
แต่ที่นี่ก็มีช่างมีอย่างเพิ่นก็มาพร้อมกันเลยพี่น้องมา อ่าเทคความสันความยาว แล้วก็ลุงเพิ่มก็อาจจะเป็น อาจจะดำเนินการสร้างอ่าสร้างเลยอาจจะเป็นมุ้งมืออื่นนี่บ่จักบ่เพิ่นบอกว่า
บ่ฮู้เทบ่เอื้อ
พี่กับมืออื่น
โดย
เพราะว่ามันนั่นเลยพี่น้อง ถ้าว่าเพิ่นลุงเพิ่มแจ้งมื้อนี้ปั๊บเนาะ
ถากอ้ายเพิ่นว่า
ฮะ โอ้เบาไรเบาไร โอ้ โหเบาไรพาลุยมาแล้วผมพี่น้อง คือแบบว่าเพิ่นแจ้งมื้อนี้มื้ออื่นก็ ถ้าว่าลุงเฮิมสั่งมา ก็คือมุ่งได้เลยมื้ออื่นพี่น้องเพราะมันแล้วเรียบร้อยเด้ มีแต่ ขาดแค่สังกะสีอย่างเดียวเนาะ เพราะไม่พวก
โดย
ส่วนเกินที่ว่ามันสั่นมันยาวแล้ว สร้างเพิ่นตัดเป็นนาทีเรียบร้อยพี่น้องตัดเบิด มีแต่ส่วนที่ท่านตัดนี่คือเพิ่นรอใส่สังกะสีเนาะ ว่ามันสิสำใดสำใดพี่น้องเลย ที่หลักๆน่ะคือสังกะสีแปดแผ่นนี่แหละพี่น้องเลย ความกว้างเต็มเต็มตัวเฮือนเลย
แปดแผ่น
โดย
แปดแผ่นเป็นอะไรแปดแผ่น
ฮะ
แปดแผ่นเป็นแปดแผ่นอะไร
ข้างละแปดแผ่นข้างนั้นแปดแผ่นข้างนี้แปดแผ่น นี่นี่พี่น้องข้างทั้งหน้าบ้านแปดแผ่นเนาะ
แปดแผ่นแล้วแล้ว
สิบหกแผ่นนะทั้งเบิดนะ
ทั้งหมดสิบหกแผ่น
โดย
อ่า
สิบหกแผ่นนี่มุงแล้วเลย พ่อ หมูจันผลห้ำหัวแล้ว <laughs> ดีใจบ่
โดยดีใจ
น่ะดีใจแล้วเนาะว่าตูนว่ามันยาวกลับมาอีก เออน้องเลย คือสิบหกแผ่นเนี่ยทั้งรวมทั้งเม็ดเซ็ตเลยนะสังกะสีกันเจ้ามีสิบหกแผ่นคือแล้วเลย แล้วเฉพาะสังกะสีแต่ว่าเรื่อง ไม่ แผ่นพาเซล่านั่นก็คือว่าแหละงบก็ยังสามล้านอยู่คือเก่ายังบ่พอ ต้องมีมาเพิ่มเติมอีกครับ อย่างหน่อยก็นัก มีระวัง เก้าล้านถึงสิบล้านเนาะ พี่น้องเว้ยลุงก็ลุงหลวงก็บ่แน่ใจเพราะลุงหลวงบ่เคยสั่งส่วนนี้พี่น้องเว้ย ก็คือสิหลายอยู่มาพอสมควรนี่ดอก เพราะว่า มันก็ใช้อยู่ประมาณเป็นร้อยพุ่นเด้พี่น้องเว้ยร้อยแผ่นพุ่นเด้เขา ร้อยร้อยปลายไปจ้ะ ไปไปขึ้นเทิงไป ลุงหนวดที่ สาธิตให้เบิ่ง ว่าแพทย์ผ่า ใส่โปงเยี่ยมแบบใดเพิ่นใส่หม่องใดเนาะ
โดย
อัน ไปขึ้นประตูบอกเลยนะว่าเพิ่นใส่หม่องใดเนี่ย
มันบอกก็มันแต่มันจือไปได้
ฮะ
มันจือไปได้
โอ้โห
จากบันไดบันไดนี่
โอ้โหฝนก็จะมาฝนพี่น้องเอ้ยบาดฟ้าดังตึงตั้งตึงตั้ง อืมบ่งไหนว่ามันว่าบุญตกมัน ห้องนี่ อาจจะจับกล้องตำรวจเลย โอ้ น้ำ แผ่นก็นี่เนาะย่างนี่ ลมนี่ น่าจะเป็น ผมเยี่ยมนี่ฟองหนึ่งเนาะ เนาะ นี่ฟองหนึ่ง เห็นฟองหนึ่ง จักวงหนึ่งสองสามสี่ ห้าหก หกวง หกหกนี่ เจ็ดทั้งวงใหญ่เห็นปะ แม่นเนาะ
โดย
วงวงใหญ่เด้บานคู่
แปดแปดก็บ่ไงเด้
แม่นบ่
โดย
แปดแบบได้น่ะ
บ่ฮู้
โอ้พี่ใส่ห้องอีกเนาะ พี่น้อง ใส่นี้ เพิ่งหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ด โอ้ผมนั่งกับกับ แปดเก้าวงไม่ได้เนาะ คำใส่กูห้องนี่ เราซื้อมาจากวงใช่
แปด
แปด
โดย
ทางวงใหญ่ปะ
โดย
อืม แสดงว่ามีหม่องนึงแต่บริษัทเนาะ
โดย
อาจจะบริษัทห้องนึงใช่ เพราะว่าสองห้องนี้ต้องใส่เลย ใส่บานใส่มุก ห้องนี้กั้นเป็นห้องโถงนะปะ
โดย
กั้นรวมเลยเนาะ
โดย
มาเลยมามาอัน เฮ็ดประตูใหญ่อยู่นี้ป่ะ เห็นบอกกล้องเพิ่นเห็นบ่เนาะแม่นหรือเปล่า
โดย
บานคู่นี่ต้องอยู่นี่เนาะ
โดย
พี่น้อง บานคู่ ตัวนี้ครั้งนี้ก็น่าจะใช้โปงเยี่ยมตามเบิ่งนี่ ใช้โปงเยี่ยมอยู่ว่าหน้าต่างนะเนาะ วงหนึ่งถ้าบ่ใส่บ่งาม เนาะ เพราะว่ามันผลกับสิสาดมาพี่น้อง สาดมาจังซี่เด้ ต้องใส่ครับ ใส่ขังไปเลยแบบขังทางยาวไปสุดซี่เลย ทางหน้าก็ใส่ใส่ลูกติ่งบัดนี้ ตัวนี้เป็นลูกติ่ง ยาวไป ติ่งกันอ้อมไปเลย แต่ว่าเรื่อง ตัวอันเฮ็ดหลังคาหัวกระไดนี่ ทางสร้างเพิ่นตกลงเฮ็ดอยู่ติ บ่
ตกลงแล้วเนาะ
อืม
ตกลงแล้ว
เฮ็ดอยู่ติ
โดย
เออเออเออเนาะ ดีใจน้ำน้องเพิ่นพี่น้องเลย ถือว่าแต่แรกๆแล้วสร้างเพิ่น เพิ่นว่าเพิ่นบ่เฮ็ดเนาะ แต่ที่ตำรวจได้ว่า ถามเพิ่นในที่นี้เพิ่นว่าเอ่อเอาตามแบบจังซั่นที่เนาะตำรวจก็เลยเพราะว่านั่นตำรวจก็เลยบ่ได้นั่นหลายพี่น้องตำรวจแค่ออกความคิดเห็นเนาะแต่ที่ตำรวจเลยบอกทางประตูว่า มันต้องได้เฮ็ดนะตำรวจว่าที่พี่น้องเลยดู <laughs> ไม่ไร ตำรวจเลยบอกทางประตูว่า อ่าคือหม่องคุมหัวกระไดนี่มัน มันต้องเฮ็ดตำรวจว่าที่พาบ่เฮ็ดแต่มันสิเฮ็ดให้หัวกระไดนี่ ผลพระใส่ได้ดูมันสิ ดอกง่ายเนาะ มันสิดอกง่ายแล้วก็หนึ่งมาก็การขึ้นการลงพี่น้องเว้ย ฝนตกมันเปียกมันหยังกะ คือยกตัวอย่างมีลูกน้อยเนาะเด็กน้อยสิลงไปพลาดมือล้มเจ็บปวดได้เลือดอีก <laughs> เนาะตำรวจก็เลยแนะนำไปทางประตูบอกเพิ่นว่าประตูนะเจ้าบอกสร้างเด้อตำรวจว่าว่าเดี๋ยวนี้พี่น้องเว้ยเนาะ ตามเฮ็ดมันสิ อย่างพอใดและหลักๆเลยก็เวลาตากผลใส่ อ่าระยะยาวพี่น้องมันก็สิ มีการดอกไว้เนาะแต่ว่ามันบ่ถึกผลมันก็ นานนั่นอยู่นานดอกอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย มันก็ทรุดโทรมไปตามอายุตามเวลาแหละแต่ว่ามันก็ใครความถึกผลเนาะ แต่ว่า ทางนี้ก็แทกไปเรียบร้อยยื่นออกไป สังกะสียื่นออกไปสิบห้าเซนพี่น้องเลยเนาะ อ่า หมดหมดตุกเลยนี่ ตำรวจจับ ให้ลองจับให้ได้ไหม รอบเที่ยงเข้ากับยังรอบเที่ยงนี่
กินพร้อมกันกับลุงเลย
โอ้ยังไม่ได้กินเลย
โดย
อืมเห็น เห็นว่ามาเมื่อยๆคือว่ากินข้าวโบราณว่าหิวอีก อันนี้คุ้มยังไงนี่
คุมเครื่อง
ฮะ
แบบสายไฟ
โอ้คุ้มอุปกรณ์ของช่าง
โดย
เครื่องมือช่างพี่น้องเลย เนาะ คนอ้ามืดแท้เลย รอดบ่คนเนี่ย
เชื่อด้วยจำไรยาเก้
ยังออกบัดสิออกเมื่อดิ เมื่อวานนี้ยังเปียกตัวหยอดเมื่อวานนี้ก็ได้ <laughs> เบิร์นี่ช่างเพิ่นมาได้เบิร์เนาะเพิ่นบอกเจ้าอีบ่เพิ่นมาเบิร์ โอ้โอ้
อ้าวด้วยด้วยจ้า
เราไปเข้ามาอีกแล้วพู
ป้าป้าป้าไปจ้าด้วยปอกกับพ่อไอ้
หือปอปอ
ไปกินข้าวพร้อม
โอ้จิจิเอาไปพูดบ่นี่นะ
ด้วย
ฮะ
ด้วย
เอาเอาใส่ไป ปอปอเดี๋ยว ปอปอนี่ไปไปบ่
ด้วย
อ่าบัตรบัตรอันนี้คือใช่คำศัพท์คำเดียวกับทางเหนือใช่
ปะปะดิ
ด้วย บัตรตัวเอาเอาลึกบัตรบัตรคนละอย่าง
อ่า เดี๋ยวมันโอ้ยอันต่างกัน
เอ อ สิยกไปพูดบ่นี่นะ
เลย
เอ้า เพิ่นบ่มาพี่ติ โอ้ยกขับเข่าไป ให้ทางเบายาวเลยเนาะไปไปยกไปซะ ยกไปเบิดเลยบ่นี่
ช่วยหาใจ เอเปียนห้อง
ได้อย่างแน่นี่
ถ้าไอ้มันชื่อมา บ่ไม่ยาก
ปิ้ง
ปิ้ง
ปิ้งไก่บอกปิ้ง ไอ้มันไก่ก็เป็นได้ทุกอย่างอะเนาะเบิ่งเนาะ
ปิ้งไก่เนี่ย
อืม เพราะว่าหนวดมารอบสองหนวดก็บ่ได้ซื้อหยังมาพี่น้องซื้อแต่ขนม
ลูกชิ้น
เอาไว้ทางนอกเพิ่นกิน <laughs> เนาะ ขี้งอกไปสิออกเด้ผล
ไทยมันตกเถอะ
โอ้ย
ฝนตกเราเปียกหมดคือเมื่อคืนนี้ก็ได้
แพงขนาดเมื่อคืนเนาะ
เลย
อ๋อ พี่น้องเว้ย
ผ่าบัดเรือมจะปะจะมามีบันโย
<laughs>
จังจะเป็นลีจุใจ
เขาคาว่ามันล้มนี่ยังเป็นตาหน่ายเลยเมื่อคืนนี่พอมันบ่ล้มปานใดเนาะ แต่มันแห้ง โอ้พี่น้อง นี่แหละคือ อ่าที่ว่าทั้งน้องเพิ่นเห็นทั้ง เพราะว่าทีมงานหรือว่าประตูนว่าที่จากไปเพิ่นก็ อ่าเสียใจน้อยเสียใจแบบ หดหู่
เดี๋ยวปะไปแหละดิ
เนาะเวลาทีมงานมาแล้วก็สิได้พี่น้องคือเห็นได้นี่ความผูกพันนี่
Bapak ada, aku dah dapat ini.
โอ้ โอ้เอาไป เดี๋ยวเอาไปอันต้อนรับพี่น้องเลย
Atai lu ke kan pula. Kau kalau kia aja ya kia.
ไป
Kau ai tu tak jar cuai cuai.ตีปลาด้วยล่ะ ช่วยฮัลโหล
แข็ง ทั้งหนึ่งใส่หัวทั้งหนึ่งใส่ นี่
ก็มามากูตั้งใจไว้ เออปตาปตา เออ กูก็จะมาอายอยู่แล้ว
เอาไปไป โอ้
ช่วยฮัลโหล
โอ้ โอ้
โอ้เดี๋ยวนี้เราใส่อยู่เลย เราใส่ฮีเตอร์อยู่
โอ้โอ้ โอ้โอ้มาใช้นี่ โอ้ยเนาะ
มันไหนกันเลยกันเลย
มานายกันเลยกันเลย
เป็นกันเลย
กินแล้วก็ตด
ใช่บัดไปอันซึใส่ยุงใส่ยา ฮะ โอ้ยตัวไอ้น้องคนไห้เป็นห้องน้ำเนาะ เอาดีพี่น้อง
บริตัวได้ล่ะ
ตัวเอาบริตัว
ฮะ
ไปอยู่
ว่า
ไอ้ตัวนั่นตัวไอ้ใส่
เอา ป้าบังมี่บังมี่หมูชุบ
ชุกหรือเปล่าน่ะ
ไม่เลยได้ดิ
เพื่อโอ้ คือจะว่าชุกไว้
นี่โอเค
มีโอเคเอ้ามันลืม
ชีชมชม
ที่ชุ่มชม
เลย
หมอกับมีมีหนังนะ
เลย
เอากินไหมไปจะท่านกินข้าวเอา
ไปขมั่งเลยบัดน้ำมันพืชมา
ทอด
โอ้ยเกือบไปขึ้นหน่อยลงบ่เดี๋ยวมันทดลงบ่
นี่เกือบน้อยก็มีบัด
เอาละตูน
เป็นได้เท้า
มันถึกแดด
เฮ้ย
โอ้ยแดด มาลมแล้ว
เฮ้ย
แล้ว
ว้า
ว้าวพอดีก็ควายเลยนี่
ยังไง
โอ้กักเลยนี่
ย่ำนะ
เออ
ต้องเป็น
นี่เฮ้ย
บ่บ่
เออ
เนี่ยมันทด
เออนี่บ่เกือบนี่นะ
ให้เอาเกาแท่งแดดไม่ได้บ่
บ่ได้เป็นบ่ทุกเทื่อคอยกระตากแดดกันมันก็บ่เป็นนี่
เกือบ บักใหญ่เดือเกือบไม่น้อย
ตีนยังบ่ลมบัดนี้
ได้ มีไง ว่าเราไปกันได้
แม่นเอามาเปลี่ยนบ่
บ่น้องพร
มันเกิดอะไรวะนี่แม่นบ่เกิดบ่ยาวอ่ะ
ฮอตเปลี่ยนนะนี่
โอ้ยตีนข่อย
บอลงอกัน งอเลยก็ฮอตไปก่อนเลย นี่
ตายคัก บ่ได้ใส่บ่ได้
เนาะ
ให้น้องพรนะใส่เท่านั้นนะบัดนี้
ว่าสิใส่บ่ได้
ใส่ไปใส่มาก็ยืด
ได้อยู่น้องพรน่ะ
มาลองดูน้องพร
ขนาดตี
มาลองด้วย
ได้ น้อยนะตีนข่อยนะ น้องพรใหญ่กว่าอีก
ได้ได้ได้
ยังไงอาบน้ำยังมาน่ะ
ไอ้ว่ายังมันน่ะ
มาทอดยัง
โย
ฮะ
ให้ไปบ่ให้มาจับบ่ให้ยางติดมือบ่
โอ้
มันสิเป็นทำนองนั้น
โยบ่เห็น ก็สิเป็นนั่นนะ
จะได้
จะด้วย
จะโดยป
โอ้
อย่างเนาะ
เป็น
จ้าได้จ้ากินนี่เด้
จ้าคุยจ้า
โอ้ยเนาะโอ้ทรงงามเด้อบัดนี้
เออเป็นบักมี่นั่นนี่
ทางนี้เกือบยาว
บักมี่ไผ่
มวยมีหนัง
แม่นบักมี่ไผ่ แล้วเออบักมี่เปื่อยบักมี่เปื่อยแม่งมี่ไผ่เด้ตามเบิ่ง
เปิดกด มันถึกแดด
เปื่อยเพิ่นว่ะ
ตอบเพิ่งอะไร
เออเอาเอาเนาะพี่น้องแล้วคลิปนี้ก็ บ่าวยาบ่าวตูนบ่าวไล่
ยังคือนี่
บ่าวปูนปลาเป็นพี่น้องเนาะ ก่อนสิขึ้นชัยบุรี มื้ออื่น ก็แวะเวียนเข้ามาหาทางน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย
อืมในมันไปต้มเด้อ
เพราะว่ามีการเคลื่อนย้ายผิดพลาดกันหน่อยนึง
แซ่บอยู่ได้นี่
เนาะ อืม
ไม่รู้จะแยมให้
ยังไม่ได้เบิ่งหมด
ฮะ
ยังบ่ได้บ่ เยอะเหรอ
เขา
เอาเอาซะ
ฮะ
เขาก็ไม่ได้กินกระดูกมากินเลย
เนาะ เอาสำหรับคลิปนี้หนึ่งหน่อยก็จะขอล่ำลาเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะกับมิแต่ให้ทั้ง อ่าคือน้องพรเนาะ
สบายดีเด้อ
โดย อ่า
น้องก่อน อาคือ
คือ ครับ
คือมึนมือ
เรา เนาะไปเด้อเป็นเด้อทุกคนเด้อ
เจ้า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 สบายดีเด
โดยสบายดีสบายดี โดยโดย้
อ
เอาเดินทางปลอดภัยเด้อปืนเด้อ
เจ้า
ขึ้นไปจากโมงนะ
จังหวะยังบ่จักลุงหนวดเลย
โอ
อื้มเพราะว่าทั้งบ่เตียงบ่สบายก็เลย เบิ่งก่อนเบิ่งอาการก่อน
ยังไม่ได้ยังไม่มั่นใจอีก
แม่น
จ้ากูว่าจ้าตัว
มื้อนี้ว่ามื้อ
อืม
ไหนได้เนี่ยยังอยู่
ถ้าว่า
ช่วงนะมื้อนี้
ฟันธง
เดี๋ยวออกไปพุ่นน่ะจังว่ากัน
โอ้
วันนั้น
ว่าไงรอติดตามตอนต่อไปใช่ไหมเนี่ย
โดย
อ๋อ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 จ้ะ
ไม่ให้คนให้อีกก่อน
โดยโดยโดยอ่า
เออก็จะแยมรักตัวนี้
เนาะเดินทางปลอดภัยเนาะจะไปมื้อนี้ไปมื้ออื่นกับพี่น้องเว้ย
ก็บ่ให้
อ่าเนาะพี่น้องก็ คลิปนี้ครับลุงหน่อยจะขอจบคลิปคลิปเพียงแค่นี้เด้อพี่น้องเนาะพบพ้อกันในคลิปหน้าเนาะมีไม่แห้ง รับมันรวยเบิดจะขู่จะคนรับผลกันจะมาพระผลบาทพี่น้องเนาะ อ่ะผลคลิปจบแล้วก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจกับทางลุงหนวดในคลิปนี้สบายดี